Philips พลิกโฉมการรีดผ้าแบบเดิม แท็คทีม “ดาว-แกงส้ม” เปิดตัวเตารีดไอน้ำฟิลิปส์ เอ ไอ หนึ่งเดียวในโลก Philips เปิดตัวปรากฏการณ์ใหม่ของโลกแห่งการรีดผ้าด้วยนวัตกรรม ActiveSense เตารีดที่มีกล้อง เอ ไอ เตารีดอัจฉริยะแรกของโลก ที่คิดและสั่งการแทนคุณ บอกได้คำเดียวอลังการงานสร้าง กับงานอีเวนท์ที่พุ่งแรงแห่งปี เตารีดแรงดันไอน้ำฟิลิปส์ฉลาดล้ำขั้นสุด การันตีไม่มีผ้าไหม้ แถมยังง่ายแม้รีดผ้าไม่เป็น ก็ช่วยให้ชีวิตสะดวกสบายภายใต้คอนเซปต์ Less Effort More Free Time รีดแบบโปรชีวิตไม่มีสะดุดมีเวลาเหลือ
สินค้าในวันนี้ที่เราเปิดตัวในวันนี้คือเตารีดแรงดันไอน้ำ Philips เอ ไอ อัจฉริยะหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้นสาเหตุที่เราพัฒนาสินค้าตัวนี้เนี่ยเนื่องจากเรามีการทำวิจัยผู้บริโภคอย่างต่อเนื่องและพบว่าปัญหาการรีดผ้าของผู้บริโภคทั่วไปคือน่าเบื่อ
อืม
กลัวไหม้ด้วย
โอ้ใช่
ไม่มั่นใจ เพราะว่าทุกวันนี้ลักษณะของเนื้อผ้าเนี่ยมีมากมายเต็มไปหมดผู้บริโภคต้องเสียเวลามานั่งแยกต้องมานั่งปรับอุณหภูมิปรับอะไรต่างๆเทคโนโลยีของ Philips เองเนี่ยมีสามตัวตัวแรกคือ Active Sense แล้วก็มีกล้อง เอ ไอ อัจฉริยะที่สามารถประมวลภาพได้
อืมครับ
สองหมื่นห้าพัน ภาพแล้วก็สมองกลจะสั่งการว่าต้องใช้อุณหภูมิเท่าไหร่
อืม
ไอน้ำเท่าไหร่ในการที่จะรีดผ้าชนิดนั้นโดยที่เราไม่จำเป็นต้องปรับอะไรเลยนะฮะผ้าชนิดแรกรีดเสร็จเอาออกได้ผ้าที่สองตามต่อได้เลย
ต่อได้เลย
ฮะ เอ ไอ อัจฉริยะเขาจะปรับของเขาเอง
ครับ
Philips เราเองเนี่ยเราทำสินค้าออกมาทุก segment เริ่มตั้งแต่เป็นเตารีดแห้ง
อืม
ที่ชาวบ้านจะใช้แล้วก็ต้องฉีดฟอกกี้
ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นตัว steam ตัวระดับล่าง steam ที่ต้องหมุนแก๊ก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 เพื่อปรับชนิดให้อ่าให้เข้ากับเนื้อผ้าจนอีก
อ่า
segment หนึ่งก็คือจะเป็น segment ที่เราถือว่าเป็น segment ที่แสดงนวัตกรรมอย่างเช่นตัว เก้าพัน ซีรีส์ตัวนี้ที่มีกล้อง เอ ไอ อัจฉริยะเราจะมีสินค้าที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคทุกระดับแต่ตัวที่เป็นเรือธงของเราจริงๆก็คือตัว เอ ไอ อัจฉริยะนี่
อืมครับ
จริงๆเหมาะกับกลุ่มไหนถ้าเราสภาพไลฟ์สไตล์ปัจจุบันจริงเราคิดว่ากลุ่มที่เป็น young gen
อืม
กลุ่มที่เปิดรับนวัตกรรมใหม่ๆพวกนี้เขาจะกล้าที่จะทดลองแล้วเขาจะรู้ว่าการที่ต้องลงทุนซื้อเพิ่มอีกนิดนึงนะแต่สิ่งที่เขาได้คุ้มค่าเพราะว่าเวลาที่มันจะ
ครับ อืม
save ไปได้มหาศาล
ถูกต้อง
แล้วก็ความเสียหายที่เกิดจากเนื้อผ้าการที่บอกว่าผ้าไม่ไหม้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ไหม้เป็นรูโหว่นะฮะ
ครับ
บางครั้งเราจะรีดแล้วผ้ามันขึ้นเงา
อ่าใช่ครับถูกต้องครับ
ส่วนใหญ่กางเกงทำงานของผู้ชายเนี่ยมักจะเจอปัญหามากแต่เราก็ว่าเรารีดดีแล้วนะทำไมขึ้นเงาอีกแล้วพอขึ้นเงาปุ๊บเราก็ไม่ค่อยอยากจะใส่มันแต่พอมาค้นใช้เตารีด
สแล็ก อ่า ใช่
เอ ไอ อัจฉริยะตัวนี้คือปัญหาเหล่านั้นหมดไปทันที
อืม
ไม่ว่าผ้าชนิดไหนมาเถอะจะจัดการได้หมด
ชอบมากเลยค่ะ คืออย่างที่เราบอกไปว่าคือแบบมันเวลาเรามันมีค่ามากๆอ่ะ แล้วก็เสื้อผ้าแต่ละอย่างของเรามันมีมันมีคุณ ค่า มันมี memory ของมันอะไรเงี้ยเราก็อยากจะรักษา แล้วก็ยิ่งเป็นผู้หญิงซุ่มซ่ามแบบดาวที่แบบว่าเราไม่เข้าใจกลไกในการทำงานของไฟอะไรขนาดนั้น
ครับ
อันนี้คือไม่ต้องเข้าใจเลยก็ได้ เพราะว่าเขามี
ใช่
เอ ไอ ที่เข้าใจให้เราแล้ว มี Active Sense อะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออสบายใจ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนลอง แล้วจะรู้สึกว่าโหเปิดประสบการณ์การรีดผ้าแบบใหม่ที่มันไม่เหนื่อย รู้สึกปลอดภัย แล้วก็ save ผ้าได้ดีมากๆค่ะ
ครับผมก็จริงๆแล้วผมอะใช้มาสักพักแล้วเลย แล้วก็ติดใจมานานมากแล้วสำหรับตัวเอ่อเตารีดไอน้ำ Philips เอ ไอ ตัวนี้คือ ผมบอกเลยนะว่าโอเคครับ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจ เพราะว่าบางครั้งอะเรารู้สึกว่าเอ่อเอ่อคุณพ่อคุณแม่อาจจะรู้สึกว่าโหมันเข้าใจยากไหมอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ขอให้ลองเปิดใจมาทดลองกันดูก่อนดูก่อนก็ได้ครับผมคือจะบอกว่าคุณจะรักเลย เพราะว่ามันมันสะดวกสบายมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือผมชอบที่ทั้งสะดวกและที่สำคัญปลอดภัยปลอดภัยกับผ้าเราปลอดภัยแบบการอาจเกิดอุบัติเหตุของการแบบโอ้ไฟลุกผ้าอะไรเงี้ยคือผมว่าอันนี้คือสำคัญมากๆคืออยากให้มาลองก็ได้ครับมาเปิดใจลองดูกับ
อืม
Philips เอ่อ เอ ไอ ตัวนี้รับรองว่าคุณถูกใจแน่นอนครับ
ก็ขอเชิญทุกท่านได้มาลองสินค้าได้นะครับ ถึงอาจจะยังตัดสินใจว่ายังไม่ตัดสินใจซื้อมาลองได้ฮะเรามีบูธทดลองลองของจริงแล้วจะรู้เพราะสิ่งเหล่านี้มันต้องลองด้วยมือจริงๆเพราะว่ามันมันเล่าบอกต่อกันไม่ได้แล้วถ้าได้ลองแล้วจะค้นพบเลยว่ามันแตกต่างจากสิ่งที่เราเคยมีมุมมองจากประสบการณ์ตรงที่เราต้องรีดเสื้อผ้ารีดผ้าต่างๆอย่างสิ้นเชิง
จริง อืม
อันนี้ขอให้ลองแล้วก็วันนี้เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษร่วมกับทางเซ็นทรัลอยู่แล้วนะก็รีบมานะฮะก่อนที่
อืม
จะตกกระแส
ลงกันไป
เออ <laughs>
อะไรแบบนั้นนะฮะ